ครับก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีนะพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ หลังจากที่มีการประชุมที่อบจ ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับผู้บริหารท้องถิ่นส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสื่อมวลชนและประชาชนที่ให้ความสนใจ นะครับมติที่ประชุมเราตกลงชัดเจนนะครับว่าจังหวัดสงขลาเนี่ย เป็นพื้นที่ที่เข้าเงื่อนไขตามที่รัฐบาลกำหนดไว้ทั้งสามข้อนะครับข้อแรกก็คือจำนวนประชากร
ครับ
สงขลามีประชากรอยู่หนึ่งล้านห้าแสนกว่าคนนะครับหนึ่งล้านห้าแสนกว่าคนและมีผู้แทนราษฎรถึงแปดคน
ครับ
ถือเป็นจังหวัดถึงไม่ใช่ขนาดใหญ่มากก็เป็นจังหวัดขนาดใหญ่ประเด็นที่สองคือพื้นที่เศรษฐกิจอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าสงขลาเนี่ยเป็นเมืองเศรษฐกิจของภาคใต้ตอนล่างนะครับมี
ครับ
โรงงานเป็นเมืองที่ติดกับชายแดนนะครับอันที่สามก็คือเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับเนื่องจากพื้นที่เราเนี่ยติดกับประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียซึ่งมีการระบาดค่อนข้างจะเยอะและสิ่งสำคัญที่สุดมีแรงงานต่างด้าวซึ่งทะลักเข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดสงขลาอาจจะผ่านทาง
ครับ
ด่านปกติหรือด่านธรรมชาติค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
สามข้อซึ่งอยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะได้รับการจัดสรรวัคซีนให้เพียงพอต่อต่อต่อพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับ ในที่ประชุมวันนั้นก็มีการนำเสนอว่า ในเงื่อนไขรัฐบาลกำหนดไว้ทั้งสามข้อเนี่ยที่สงขลาสามารถจะดำเนินการถึงรัฐบาลเพื่อขอเพิ่มวัคซีน
ครับ
นะครับก่อนหน้าที่เราจะได้รับการเพิ่มวัคซีนจาก ห้าหมื่นหกพัน โดสมาเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โดสเนี่ย
ครับ
ผมเองในฐานะสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสงขลาร่วมกับเพื่อนสสอีกเก้าคนนะครับรวมทั้งอาจารย์พยมพรหมเพชรด้วย เราได้จัดแถลงข่าวที่พรรคประชาประชารัฐ
ครับ
ในช่วงนั้นมีการจัดสรร วัคซีนให้สงขลาเป็นอันดับที่สิบสี่
ครับ
ของประเทศไทย
ครับ
ทั้งนั้นที่สงขลาเนี่ยมีการระบาดในช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในอันดับเจ็ดของประเทศเราได้รับการจัดสรรอันดับที่สิบสี่มีอีกเก้าจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับได้รับการจัดสรรมากจัดสรรวัคซีนมากกว่าเราทางเราก็เลยได้ร้องให้ทางพลเอกประยุทธ์ได้ดำเนินการจัดสรรวัคซีนใหม่
ครับ
เพื่อเกิดความเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลา นะครับเรื่องนี้ก็ได้นำหารือที่ประชุมวันนั้นด้วยในที่ประชุมก็เลยสรุปว่าสสทั้งแปดคนได้ร่วมมาลงนามเพื่อนำเสนอผ่านทางผู้ว่าการจังหวัดไปถึงรัฐบาลเพื่อขอวัคซีนเพิ่มให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดสงขลาตามเงื่อนไขสามข้อที่รัฐบาลได้กำหนด คือคือแบบนี้นะครับในที่ประชุม พรรคพลังประชารัฐเองสสพลังประชารัฐทั้งสี่คนก็ได้หารือเรื่องนี้นะครับแล้วก็มอบหมายร้อยตรีอรุณสวัสดีเนี่ย จะนำเรื่องจะนำเรื่องเข้าหารือ ในสภาผู้แทนราษฎรในอาทิตย์หน้านะครับหารือท่านประธานชวนเป็นข้อหารือนะครับเพื่อนำเสนอไปสู่รัฐบาล
ครับ
เพื่อเพื่อ เอ่อ บอกถึงปัญหาสงขลาทำไมถึงต้องได้รับวัคซีนเพิ่มขึ้นสำหรับผู้แทนราษฎรแปดคนที่ทำหนังสือได้ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี ก็ตอนนี้ก็เซ็นชื่อกันครบแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ได้รับทราบว่าได้นำเสนอ มาสู่รัฐบาลแล้วนะครับ ในฐานะที่ผู้แทนราษฎรสงขลาทั้งแปดคนเรามีความเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าเราจะต้อง จะต้องนำเสนอข้อมูล ปัญหาสงขลาซึ่งมีการระบาดค่อนข้างเยอะ
ครับ
วันนี้ผมได้รับการประสานจากท่านเดชอิศขาวทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้า จังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นะครับว่าวันเสาร์นี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเชิญสสและผู้บริหารท้องถิ่นนะครับไปพูดคุยกันอีกครั้งในเวลาสิบสี่นาฬิกาของวันเสาร์นี้
ครับ ครับ
นะครับเพื่อได้นำเสนอข้อมูลที่ทางจังหวัดในฐานะเป็นประธานอำนวยการในการบริหารจัดการเรื่องเรื่องโรคโควิดเนี่ยครับ
ครับ
ก็คิดว่าวันเสาร์บ่ายสองเราน่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าทางจังหวัดได้ดำเนินการไปถึงไหนเพื่อผู้แทนทั้งแปดคนจะได้ร่วมหารือกับผู้บริหารท้องถิ่น ในการที่จะขอรับการสนับสนุนอย่างอย่างเต็มที่กับรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากให้พี่น้องประชาชนจังหวัดสงขลาสบายใจได้นะครับว่าผู้แทนทั้งแปดคนทำงานเต็มที่และมีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับเราไม่ละเลยที่จะพยายามอย่าเรียกว่ากดดันแล้วกันนะครับ
ครับ
ให้บอกว่าเป็นการเรียกร้องเพื่อรัฐบาลเข้ามาเอาใจใส่
ครับ
เพราะเศรษฐกิจจังหวัดสงขลา ซึ่งถือเป็นเป็น เป็นเมืองหลวงของเศรษฐกิจภาคใต้ตอนล่าง
ครับ
ก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะ
ครับ ขอบคุณมากครับผม ครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ